โอ้วันนี้อากาศดีอีกเช่นเคยทุกคน ตอนนี้หกโมงครึ่งทุกคน แฟนลีนอนอยู่ น้องหมา ตื่นแล้วลูก ไปทุกคนไปทำงานเดี๋ยวไปนั่งคุยกันที่รถต่อ เพราะว่าลีไปค่อนข้างเร็ววันนี้ ถ้ามาเจอถ้ามาเจอลีในรถอย่างนี้คือลีเข้าเช้า <laughs> ทำงานเช้าก็มาเร็ว มาเร็วทุกครั้งเนอะแล้วก็มีโอกาสมานั่งคุยกัน คือตามหัวข้อคลิปนะว่าทำไมถึงบอกเจ็บใจแทนคนนอร์เวย์เรามาอยู่ที่นี่นานเนอะเราก็เปรียบเหมือนคนนอร์เวย์ทำงานที่นี่เสียภาษีที่นี่ เราก็อยู่มานานแล้วเราก็เห็นความ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเออความไม่ยุติธรรมสำหรับคนนอร์เวย์เนอะเจ้าของประเทศแท้ๆอะไรเงี้ย คือเราเลือกพูดถึงเรื่องอพยพเนอะเดี๋ยวเราจะมาเล่าเพื่อนบ้านเมืองไทยเพราะว่าเราดูข่าวเพื่อนบ้านที่เมืองไทยเนอะมันก็เลยแวบมาถึงประเทศนอร์เวย์คือ คือพวกอพยพอะทุกคน ใครที่อยู่นอร์เวย์จะรู้ว่าพวกเนี้ยเขาจะได้สวัสดิการนะดีดีกว่าคนนอร์เวย์แท้ๆคนนอร์เวย์แท้ๆยังได้ได้ไม่เท่าคนพวกนี้เลยอย่างเช่นอย่างอย่างประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศที่ช่วยผู้อพยพสงครามหนีสงครามประเทศที่สามอะไรเงี้ย ก็นะ กฎหมายของที่นี่ก็คือจะช่วยเรื่องที่พัก ที่อยู่อาศัยเนาะอาหารการกินเสื้อผ้าแล้วก็การศึกษาแต่ที่ลีรู้จักมาเนาะรู้มาคือประสบการณ์เนาะเพื่อนร่วม คือเพื่อนร่วมคนรอบข้างอ่ะเพื่อนร่วมงานเราก็มีคนอพยพเนาะก็คือ คนพวกนี้นะทุกคนมันมาอยู่แค่สองสามปีอ่ะ คือมีใบขับขี่คือมีใบขับขี่นะ คือลูกหลานเนี่ยคือถ้ามาเป็นครอบครัวสองสามคนเนี่ย คือมีใบขับขี่มาอยู่ไม่กี่ปีทั้งๆที่อยู่แบบ อพาร์ตเมนต์หรือที่อยู่ของพวกอพยพเนาะโดยตรงเขาก็ยังมีใบขับขี่นะเจอมาหลายรายแล้วเพื่อนร่วมงาน ทั้งวีคาอะไรเงี้ยเออ ก็นึกถึงเราเมื่อวานนี้คือนั่งคุยกับ เพื่อนร่วมงานที่เป็นคนนอร์เวย์เขาก็ลูกโตแล้วเนอะกว่ากว่าคนนอร์เวย์กว่าจะไปเรียน ใบขับใบขับขี่ทำใบขับขี่เนาะเสียหลายหมื่นนะคะทุกคนสามหมื่นกว่าสามหมื่นกว่าโคนก็ก็เกือบแสนเนาะเกือบแสนบาทเนี่ย คือเขาต้องออกเอง คือกว่าจะกว่าจะได้ใบขับขี่มันไม่ได้ง่ายมันแพงด้วยแล้วก็ถ้าไม่ใช่พ่อแม่ช่วยเนาะคือคนที่นี่อายุสิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดก็เริ่มไปสอนเรียนขับขี่แล้วเนาะเรียน ทำใบขับขี่แล้ว ก็ ก็คือต้องมีพ่อแม่ช่วยแต่คนที่ที่อพยพมาทุกคนอย่าง บ้านลีอ่ะอยู่ตรงกันข้ามมาลีเคยถ่ายให้ดูว่าเป็นพวกอพยพเนาะพวกหนีสงครามมาทั้งครอบครัวมีลูกห้าคน เขาก็มาอยู่ประมาณกี่ปีแล้วล่ะหลังจากปีก็ประมาณ เจ็ดแปด ปีละ คือมาอยู่ได้ สามสี่ ปีทุกคนเขาออกรถแบบสองคันแล้วก็ทั้งลูกสาวแล้วก็ลูกชายมีใบขับขี่ตัวเขาเองก็มีใบขับขี่เนาะ ก็ เนาะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนลีก็เลยเปรียบเทียบว่าเจ้าของประเทศยังได้ไม่ดีมันก็คงเป็นทุกที่หรือเปล่าอย่างเมืองไทยเราเนาะที่ออกข่าวนี่เพื่อนบ้าน มานักเลงใส่ เพื่อนบ้านมาอยากรบกับเราอะไรเงี้ยพวกนั้นก็เหมือนกันนะเขาได้สวัสดิการนักเรียนอะ เด็กอะมาเรียนที่เมืองไทยอะเออได้สวัสดิการได้เงินถ้าลีไม่ถ้าไม่เกิดสงครามลีก็ไม่รู้นะว่าโอเมืองไทยเนี่ยใช้เงินหลายล้านเลยเรื่องสวัสดิการการศึกษาการการรักษาพยาบาลให้พวกต่างด้าวเนาะข้างบ้านเราอ่ะพวกเขมรอ่ะเออ มันเข้ามาคือเด็กไทยอ่ะดูข่าว บางคนยังไม่มีที่จะอยู่ไม่มีที่จะไม่มีอาหารที่จะกินเรียนก็ไม่ได้ไปเรียน นะอนาคตเด็กไทยยังด้อยกว่าไอ้พวกพวกอพยพอีก พวกอพยพนิสัยดีก็มีนะทุกคนนิสัยไม่ดีก็เยอะ ก็เลือกคบกันไปเนาะก็ทำยังไงได้เนาะเรา ทุกวันนี้ยังคิดว่าเรามาอยู่ประเทศมาอยู่ยุโรปมาอยู่อ่ามาอยู่อ่าประเทศนอร์เวย์หรือว่าประเทศพวกพวกพวกอ่า พวกอ่า มุสลิมอะไรเงี้ย เนาะใครที่อยู่นอร์เวย์จะรู้นะลีไม่พูดมากค่ะทุกคนเดี๋ยวผิดกฎ ด่าใครไม่ได้ทาง YouTube คือไม่อยากด่านะ ลีมาพูดคุยยามเช้าเดี๋ยวลีจะเข้าไปทำงานแล้วเพราะว่าเห็นเพื่อนมาทยอยมาแล้ว เราก็จะเข้าไปทำงานวันนี้วันอาทิตย์ค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวจะได้หยุดแล้ว วันจันทร์วันอังคารทำงานเพิ่งหยุดไปอาทิตย์หนึ่งทำงานได้สามสี่วันก็หยุดต่อโหแบบดีมาก ดีอะไรอย่างนี้ <laughs> อยู่นอร์เวย์ค่ะทุกคนสบายๆไม่ซีเรียส ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไม่เคร่งเครียดเหมือนเมืองไทยเนาะเรานะค่ะทุกคนเราเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย ได้เวลากลับบ้านกันทุกคน